คณะรัฐมนตรี ไฟเขียว เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาท กลุ่มนี้โชคดีมาก ประกันรายได้ ปี หกห้า และ หกสิบหก และมาตรการคู่ขนานสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ รัฐชดเชยดอกเบี้ยให้ รายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ คณะรัฐมนตรี ไฟเขียว เจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาท ประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี หกห้า และ หกสิบหก และมาตรการคู่ขนานสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ วงเงินสินเชื่อ หนึ่งพัน ล้านบาท รัฐชดเชยดอกเบี้ยให้ คณะรัฐมนตรี เห็นชอบหลักการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน เจ็ดร้อยสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท และมาตรการคู่ขนานได้แก่ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินสินเชื่อ หนึ่งพัน ล้านบาทตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ยังคงยึดหลักการและเงื่อนไขเดิม โดยประกันราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ณความชื้นร้อยละ สิบสี่จุดห้า ในราคา แปดจุดห้า บาทต่อกิโลกรัม ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่ และไม่ซ้ำแปลงสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและแจ้งเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนระยะเวลาโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีระยะเวลาการจ่ายเงินรวม สิบสอง งวดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีราคาสูง สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งสูงกว่าราคาประกัน แปดบาทห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ทำให้ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชย ห้า งวดตามช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินสินเชื่อ หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนสินเชื่อแก่กลุ่มสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเกษตรกร โดยปล่อยกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ร้อยละสี่ต่อปีผู้กู้จ่ายดอกเบี้ยในอัตราร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนที่เหลือร้อยละสามต่อปีรัฐบาลเป็นผู้ชดเชยดอกเบี้ยให้ มีระยะเวลาการกู้ไม่เกิน สิบสอง เดือน ส่วนระยะเวลาของโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรี อนุมัติถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาจ่ายเงินกู้ตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรี อนุมัติถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ เฟซบุ๊ก คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ